สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจแตะลอดดากซ์ครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับในวันพุธที่ 12 ที่จะพบกับนอริชซิตี้นั่นเองนะครับ เวสต์แฮม ในเกมพรีเมียร์ลีกพวกเขาชนะมา 2 นัดติดต่อกันยิง นะครับก็คือเกมบุกถล่ม ล่าสุดเนี่ยคือเกมลีกที่บุกไปเชือดคริสตัลพาเลซ3-2นะฮะส่วน เกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นฟุตบอล FA ครับก็เอาชนะลีดมาได้2-0เท่ากับตอนนี้ชนะมา 3 นัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับขณะที่นอริชซิตี้นะฮะมีกระตุกหัวใจมาจากนัดที่แล้วนะครับในการเล่นเกม FA ครับแล้วเอาชนะชาลตันมา1-0ก่อนหน้านั้นครับโอ้โหในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกพวกเขาแพ้มา 5 นัดติดต่อกันนะฮะและเกมรับเนี่ยโดนยิงกระจุยกระจายครับ เวสต์แฮมวันนี้ ผมเชื่อมั่นเลยครับว่าจะยิงนอริชได้ขาดมากกว่า 1 ประตูแน่นอนนะฮะต่ออยู่ 1.25 ครับต่อเวสต์แฮมได้เลยนะครับเกมรุกของพวกเขาดุดันอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะขาดไซเบนรามาก็แล้วแต่นะฮะเนื่องจากว่าไปเตะแอฟริกันเนชั่นคัพนั่นเองนะครับแต่องค์ประกอบอื่นๆยังดูแข็งแกร่งครับผมว่าเวสต์แฮมยิงชนะมากกว่า 1 ประตูแน่นะครับตัวต่อมาครับ มองไปที่ฟุตบอลเขาเรียกเป็นซูเปอร์คัพของประเทศสเปนนะครับเป็นการดวลกันระหว่าง 2 ทีมยักษ์ใหญ่นะฮะเรอัลมาดริดกับทางด้านของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับแต่คู่นี้เนี่ยมันย้ายวิกกันไปเตะที่นู่นเลยนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับก็ เตะสนามกลางนะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็เป็นทีมชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับเรอัลมาดริดนี่ขนนักเตะแบบโอ้โหตัวเทพๆไปกันเพียบเลยนะครับขณะที่บาร์เซโลนาเนี่ยก็เช่นเดียวกันคือ บาร์ซ่าเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่าปีนี้เขาสร้างทีมจากเด็กนะฮะดูแล้วก็เป็นบอลผู้ใหญ่เจอกับเด็กฮะในเกมนี้แล้วเรอัลมาดริดต่ออยู่ 0.25 ครับผมเชื่อมั่นในความต่อเนื่องของเกมรุกเรอัลมาดริดมากกว่านะครับเกมล่าสุดนี้ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับในการเอาชนะทางด้านของ บาเลนเซียมาถึง4-1ขณะที่บาร์เซโลนาเนี่ยยังกระท่อนกระแท่นนะฮะไม่มีความสม่ำเสมอล่าสุดก็เสมอกรานาดามาผมดูแล้ววันนี้จะเป็นเรอัลมาดริดครับที่ชนะบาร์เซโลนาได้กับเดท 0.25 ครับต่อเรอัลมาดริดได้เลยนะครับข้ามไปดูกันที่ฟุตบอลอิตาลีนะครับก็เป็นฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะฮะการดวลกันระหว่างอตาลันตากับทางด้านของเวเนเซียนั่นเองนะครับสองทีมนี้นี่อยู่ในฟอร์มที่ตรงกันข้ามเลยนะครับเนื่องจากเวเนเซียนี่แพ้มา2นัดติดต่อกันนะฮะแล้วทั้ง2นัดเนี่ยพวกเขาแพ้แบบโดนยิงขาด3ประตูทั้ง2นัดเลยนะครับขณะที่อตาลันตาเกมล่าสุดนะครับในฟุตบอลเซเรียอาเนี่ยบุกถล่มอูดิเนเซ่ถึง6-2ครับเกมรุกของอตาลันตากลับมาทำงานได้อย่างฉึกฉักอีกครั้งนะครับผมว่าวันนี้ไม่น่าพลาดครับสำหรับอตาลันตาในการเอาชนะ เวเนเซียที่เกมรับมีปัญหาได้มากกว่า1ประตูนะครับ 1.25 ต่ออตาลันตาได้เลยนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะฮะเป็นฟุตบอลซูเปอร์โคปาของประเทศอิตาลีนี่แหละครับจากการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานกับยูเวนตุสนั่นเองนะครับอินเตอร์มิลานเล่นทรงดีกว่าครับเกมรับเกมรุกมันดูมีเสถียรภาพมากกว่ามีความสมดุลมากกว่านะครับเกมล่าสุดที่ยูเวนตุสเอาชนะโรม่ามาได้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความห่วยแตกของโรม่าด้วยนะครับเกมรับมันแย่จริงๆนะครับผมรู้สึกว่าอินเตอร์ดูดีกว่าครับ 0.25 ต่ออินเตอร์ได้เลยนะครับวันนี้ทีเด็ดที่จัดมาให้5ตัวนะฮะสเปอร์ครับจะเอาชนะเชลซีได้เวสต์แฮมชนะนอริชมากกว่า1ประตูแน่นอนเรอัลมาดริดจะเช็คบิลเอาชนะบาร์เซโลนาได้นะครับอตาลันตาชนะเวเนเซียมากกว่า1ประตูแน่นอนและตัวสุดท้ายครับอินเตอร์มิลานจะสามารถเช็คบิลเอาชนะยูเวนตุสได้ครับ